สวัสดีครับ เราจะรู้จักตัวเราเองมากขึ้นได้ยังไงครับ ก็วันนี้ก็มีข้อแนะนำอยู่สองสามประการนะครับ ที่ทำให้เราสามารถที่จะรู้จักตัวเราเองมากขึ้นนะครับ ข้อหนึ่งคือหาบุคคลที่เราไว้ใจนะครับ ได้แล้วก็เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยที่อยู่กับเขา เรียนรู้ครับว่าบุคลิกอะไรของเขาเนี่ยที่ทำให้รู้สึกว่าเราประทับใจเราชอบ แล้วก็มีอะไรบ้างในในตัวเขาที่บ่งบอกถึงความเป็นเราด้วยครับ คือว่า เขามีความคิดเห็นอะไรกับเราบ้างเนี่ยหรือว่าเขาเองได้ มีข้อเหมือนกับข้อแนะนำข้อเสนอแนะอะไรบ้างเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยเพื่อที่จะให้เราได้รู้จัก ตัวเราเองมากขึ้นนะครับ จากคนที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยและไว้วางใจกับเขานะข้อหนึ่งข้อที่สองคือกิจกรรมครับหากิจกรรมที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเรารู้สึกว่าปลอดภัย เราไม่ต้องกังวลถึงกับ เอ่อไม่ต้องกังวลสายตาคนรอบข้างว่าจะคิดกับเรายังไง หรือว่าไม่ต้องไม่ต้องคิดว่า จะกังวลว่าเราจะทำเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับแต่ว่ามันเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมหรือเข้าทำกิจกรรมนั้นโดยมีใจที่แบบ สงบผ่อนคลายครับเป็นตัวของตัวเองเช่นอาจจะบางคนอาจจะชอบเล่นไอซ์สเก็ตใช่ไหมบางคนก็อาจจะไปทำสวนบางคนก็อาจจะเป็นเต้นรำหรือว่า อืมทำในสิ่งสิ่งที่วาดวาดรูปอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ เราไม่จำเป็นต้องต้องบางทีก็คืออาจจะเป็นกิจกรรมที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าไม่ต้องดูเวลาครับคือรู้สึกเพลิดเพลินไปและทำให้รู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวของตัวเองแล้วอยู่กับกิจกรรมนั้นเนาะอย่างที่สามคือว่า หาสิ่งที่เราไม่ชอบ <laughs> คือนอกจากว่าการที่เราจะรู้จักตัวเองเนี่ยนอกจากเราจะเรียนเรียนรู้แล้วว่าโอ้เนี่ย คือรับรับเข้ามาใช่ไหมโอ้นี่นี่คือตัวเราอันนี้คือตัวเราแต่ว่าอีกด้านนึงคือเราต้องตัดทิ้งไปด้วยครับเพราะต้องเรียนรู้ด้วยว่าเราไม่ชอบอะไรแล้วเราก็ต้อง ฝึกที่จะตัดจะตัดทิ้งออกไปเนาะก็ต้องแบบเหมือนกับเหมือนเหมือนที่เราคุยกันครั้งก่อนว่าก็ต้องสามารถที่จะกำหนดขอบเขตชีวิตได้ชัดเจนด้วยว่าอะไรที่เราเรารับไม่ได้และเราไม่สามารถที่จะ อะไรนะ ยอมได้แล้วครับก็ต้องต้องตัดทิ้งไปเนาะก็คืออะไรที่เราไม่ชอบนะครับก็เพราะบางครั้งเนี่ยจะให้เราเห็นชัดเจนด้วยว่า เอ่อการที่เราไม่ชอบบางอย่างหรือว่าไม่ชอบลักษณะบางอย่างหรือว่าไม่ชอบเอ่อบุคลิกบางอย่างของคนบางคนเนี่ยก็ทำให้เรารู้มากขึ้นว่าอ๋อที่จริงแล้วเราเป็นคนยังไงเราเราคิดเห็นยังไงเนาะแล้วก็ข้อสุดท้ายคือว่าอะไรที่สำคัญกับชีวิตเราครับเราให้ความสำคัญกับอะไรบ้างเนาะเราให้ความสำคัญกับการเออเราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างเราให้ความสำคัญกับ ความอะไร การทำงานที่ดีเลิศเงี้ยเราให้ความสำคัญกับ เอ่อความรู้ที่มีใช่ไหมเราให้ความสำคัญกับ การที่จะปรองดองสามัคคีอะไรเงี้ยเราให้ความสำคัญกับความสนุกสนานในชีวิตอะไรเงี้ยเราให้ความสำคัญกับอะไรซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่เราไว้วางใจได้ครับกิจกรรมที่เราทำแล้วเรามีความสุขสงบโดยที่ไม่ต้องกังวลถึงความคิดหรือว่าสายตาคนรอบข้างใช่ไหมครับสิ่งที่เราไม่ชอบครับแล้วก็สิ่งที่เราให้ความสำคัญในชีวิตสี่อย่างนี้ถ้าเราฝึกนะครับที่จะมองแล้วก็ทบทวนในแต่ละวันเราก็จะได้รู้จักมากขึ้นว่าตัวเราเป็นเป็นเอ่อเป็นคนแบบไหนอะมีความคิดความเชื่อหรือว่ามีทักษะอะไรบ้างในชีวิตใช่ไหมครับเมื่อรู้จักตัวเอง พอแล้วใช่หรือว่าดีดีขึ้นแล้วใช่ไหมเราก็สามารถที่จะรู้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เรามีเนี่ย มันสามารถที่จะเป็นประโยชน์กับเราต่อไปไหมหรือว่าเอ๊ะเราควรที่จะ อัปเดตเนาะ ปรับเปลี่ยนได้แล้วครับ ที่จะที่จะทำให้ชีวิตเราสามารถที่จะเอ่อก้าวหน้าก้าวไปข้างหน้าได้มากขึ้นนะครับ ก็ก็ต้องลองดูว่าเป็นยังไง แต่ว่าอันดับแรกคือรู้จักตัวเองก่อนครับ และหลังจากนั้นก็ลองมาดูว่าสิ่งที่เรามี จะต้องทำยังไงบ้างเนาะเอ่อมีมีมีต้องมีพัฒนาอะไรไหมครับ หรือว่าก็เอ่อต้องตัดทิ้งไหมเลยครับ เพื่อที่เราเองจะได้แบบเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสี่อย่างบุคคลที่เรา เอ่อรู้สึกไว้ใจปลอดภัยนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่เราชอบโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจความคิดหรือว่าสายตาของคนรอบข้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราไม่ชอบนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราให้ความสำคัญ ถ้าเราฝึกที่จะมองเห็นสิ่งเหล่านี้และทบทวนในสิ่งเหล่านี้แต่ละวันเราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ